อาจากการตรวจค้นภายในกุภายในกุฏิเนี่ยมันไม่เหมือนกุฏิ
ครับ
มันเหมือนบ้าน
หรูหราเลย
เหมือนบ้านอ๋อเหมือนบ้านเลยไม่ไม่ไม่ได้เหมือนแบบที่จำวัดของพระคุณผู้ชม
โอ้โฮ ครับ
มีกล้องวงจรปิดโดยรอบกว่ายี่สิบตัว แล้วก็เหมือนแบบ มันอาการมันเลิ่กลั่กอะ
ครับ
กลัวว่าคนจะแอบเข้าไปข้างในอะไรอย่างเงี้ยต้องรักษาความปลอดภัยตลอดนะคะ
อ๋อ ครับ
และข้างในเนี่ยปรากฏว่าคงครีมเนี่ยเยอะมาก
โอ้
ดูแลผิวพรรณ
ดูแล หรือว่าแกทำ มาทำมหาเสน่ห์เมตตาหรือเปล่าครับ?
ไม่รู้เหมือนกัน
แกคง โอ้ จะใช้ครีมด้วยเหรอพระอะ
ใช้จริงๆมันไม่มันใช้ไม่ได้ถูกไหม
พระใช้ไม่ได้ เครื่องประท อ่า เครื่องประทันผิวเครื่องใส่ผิว
ประทินผิว
น้ำฮงน้ำหอม ขนาดแป้งยังใส่ไม่ได้เลย
อ่า
นะครับ ไม่สามารถใช้ได้ เครื่องหอม เครื่องปรุงต่าง ๆ เนี่ยผิดศีล
ค่ะอันเนี้ยในห้องเนี่ยพบเอ่อเครื่องสำอางที่เอาไว้ดูแลผิวพรรณเนี่ย
โอ้โฮ โอ
เย้อะ
ดู ดูนะครับ ดูผิว ห หลวงพี่นะ ต้องเรียกหลวงพี่นะ
อ่าใสนะ
ผุดผ่องนะ
อ่า
โอ
แล้วยังมีคอมด้วย
้ เขามา มาทำไมครับ?
เล่นเกม
อ๋อ อาจจะเป็นล่อ
เป็น
ล่อเณรก็ได้นะ
เอออาจจะบางที
แต่เป็นเครื่องมือในการลวงล่อนะ มาเล่นเกมห้องหลวงพี่ไหม
เออ
อา
เออเออเออมีคอมเครื่องนึงนะคะ
ก็ <laughs>
หลายท่านก็บอกว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะควรอยู่ในกุฏิพระนะคะ
ครับ
ในห้องนอนก็บอกว่ามีฟูกมีฟูกเล็กด้วย
อ้อ
คือพระนอนที่หนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีฟูก
ไว้นอนเตียงเสริม
อ่ะฟูกสำหรับให้อีกคนนอนเนี่ยนะคะ
อ๋อ สงสัยเฝ้าไข้ครับ
อยู่ข้างกัน
สงสัยมาเฝ้าไข้
เหรอ
ครับ เผื่อแกท่านอาพาธไง
อื
ท่านป่วยอาพาธก็เอาฟูกมาให้คนเฝ้าไข้
ม อืมอ่าแต่ว่าอุปกรณ์ลามกอนาจารอะไรก็ไม่มีไม่มีไม่มีนะคะแต่ว่าก็กำลังตรวจดูอยู่เผื่อไปซุกซ่อนอยู่ที่ไหนเพราะว่าตำรวจคาดว่าน่าจะเอาไปซ่อน
<chuckles> อ๋อครับ ครับ อ๋อ
น่าจะไปซ่อนเพราะว่า
ครับ
ใช้เวลากว่าจะเข้าไปด้านในเนี่ยกว่าจะเปิดกุฏิกว่าจะเปิดประตูยี่สิบนาที
ครับ อ๋อ
กว่าจะได้เข้าไปนะคะตอนนี้เนี่ยก็พาไปสึกก่อนนะคะส่งตัวมาดำเนินคดีที่ปคมค่ะ
ครับ สึกเรียบร้อยแล้ว
สึกแล้วแต่ว่าเขาให้การปฏิเสธบอกเขาถูกแกล้งนะ
ครับ
แต่ตำรวจบอกว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอที่กระทำผิดจริงนะคะ
ครับ
ขอประกันตัวตำรวจก็ขอคัดค้านการประกันตัวแล้วก็จะนำตัวฝากขังต่อศาลอาญาในวันนี้นะคะและบอกว่าใครที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยมาแจ้งเพิ่มเติมได้นะคะ
อ๋อ โอ้
กรณีสมมติว่าถ้าถูกแกล้งจริงนะถูกถูกแกล้งหมายถึงว่าทำไมเพิ่งมาร้องตอนนี้อย่างที่พี่โบสงสัยว่าแบบแบล็กเมลกันหรือเปล่าแต่ถามว่าก็ทำผิดไหมทำผิดนะ
ครับ ครับ
ล่วงละเมิดเด็กเนี่ยทำอนาจารเด็กเนี่ยนะคะแล้วก็ยังผิดวินัยสงฆ์ด้วยนะคุณผู้ชมนะ
ครับ ครับ ครับ
อ่ะมีเสียงของท่านพันตำรวจเอกก่อเกียรตินะคะไปฟังค่ะ
ครับ
ผู้ต้องหาก็คือพระครูปลัดปรเมศนะครับ แล้วก็ปัจจุบันสึกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจกว่านั้นอีกครับ ก็คือหลังจากเมื่อวานที่เราเข้าไปทำการจับกุมผู้ต้องหา ก็ยังเจอเด็กอีกนะครับ ที่นอนอยู่ในห้องเดียวกัน กับพระครูปลัดนอนเตียงข้างกัน จากการสอบถามในเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นนะครับสอบถามในเบื้องต้น ก็ตกเป็นเหยื่ออีกนะครับ จะเห็นได้ว่าผู้ต้องหารายนี้นะครับ มีพฤติกรรมเขาเรียกว่าโรคใคร่เด็กนะครับ หรือเพโดไฟล์นะครับ ที่กระทำต่อเนื่องมานานนะครับ มานานนะครับ
เด็กก็ให้การภาพรวมนะครับ ลักษณะว่า ด้วยสภาวะของ
อืม นี่ไง
ฮะนั่นก็คือเสียงของเจ้าหน้าที่นะครับที่ไปร่วมจับกุมนะครับก็มาแถลงข่าวที่ตรงแจ้งวัฒนะตรงนี้นะฮะ
ค่ะ อืม ตำรวจปคมนะแต่ว่าบางคนเนี่ย
ครับผม
คือจะหาทางออกให้ลูกไง
อ่า
ว่าเออปิดเทอมสมมติบางทีลูกเกเรหรือว่าอยากจะให้บวชเรียนจริงๆอ่ามาเรียนอ่าพระพุทธศาสนามาอยู่กับพระ
ครับ
แล้วก็คิดว่าลูกจะปลอดภัย
แต่ที่ไหนได้เนาะ
อืม
ก็ต้องระแวดระวังนะครับเดี๋ยวนี้มารศาสนาก็เยอะนะครับ
ค่ะ อืม